สวัสดีค่ะ พี่หมวยชาลีคาร์รถยนต์มือสองเชียงใหม่ วันนี้นะคะพี่หมวยจะมาแนะนำนะคะ รถเก๋งอีโคคาร์ไซส์เล็กประหยัดน้ำมันขับขี่ในเมืองก็สะดวกนะคะ ค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน บาท เงินเดือนเพียงแค่ แปดพัน บาทก็ออกได้แล้วนั่นเองค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับคันแรกตัวนี้จะเป็น Toyota Yaris นะคะ เป็นแฮชแบ็กห้าประตู ราคาค่างวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็น Mitsubishi นะคะ Mirage ปี ห้าหก คันนี้ค่างวดเพียงแค่ สี่พัน บาทเช่นกันค่ะ ส่วนอีกคันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ เป็น สี่ ประตูซีดานนั่นเอง คันนี้เป็นปี หกสิบ ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นก็แค่ ห้าพัน เท่านั้น และคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ก็จะเป็น Mitsubishi นะคะ Attrage เป็นสีเทาดำเข้มๆนะคะ ปี หกสิบเอ็ด คันนี้ค่างวดก็เพียงแค่ ห้าพัน บาทที่สำคัญนะคะ เปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้ลูกค้าเรียบร้อยทั้งสองคันแล้วนั่นเองค่ะ และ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 เก๋งแบรนด์หลักอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ เป็นตัว สี่ ประตูซีดานเช่นกันค่ะ คันนี้ปี หกสิบเอ็ด นะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนอีกคันสีแดงนะคะ บอกเลยว่าสีแดงสถานใจมากเลย จะถูกจะแพงเอาสีแดงไปก่อนนะคะสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะคะ เป็นตัว Sportech ปี หกสิบเอ็ด ค่ะ จะเต็มฟรีดาวน์ค่างวดก็ หกพัน บาทอีกเช่นกันค่ะ และคันสุดท้ายนะคะ สีดำเผื่อใครชอบแบบดุดัน ก็เป็น Nissan Almera เช่นกันนะคะ ปี หกสิบเอ็ด คันนี้ก็จะเต็มฟรีดาวน์แค่ หกพัน บาท บอกแล้วนะคะว่าที่ชาลีคาร์รถยนต์มือสองของเรานะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากถึง สองร้อย คันนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ออกได้จริงทุกอาชีพนะคะ รับรองค่ะ มาที่ชาลีคาร์พร้อมจบทุกคันดันทุกเคสค่ะ ถ้าอยากเจาะลึกนะคะว่าแต่ละคันออปชั่นเป็นอะไรแบบไหนปีอะไรค่างวดเท่าไหร่กันแน่นะคะ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะขอฝากนะคะผู้ชมทุกท่านนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กด subscribe หรือว่ากดถูกใจสำหรับคลิปนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมวยและทีมงานชาลีคาร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ